สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาตามติดติดตามพระโอรส
มื้อนี้มีมาไล่บ่บักหลา
น้อยกาฟิลนะครับลูกชายของพ่อบอยศิริชัย เมื่อวานนะครับมีการทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลแล้วก็มีไลฟ์
ป้าแดงถามมาขึ้นฮอดบ้านบ่ขึ้นฮอดอยู่
กลุ่มปิดด้วย พ่อบอยนะครับก็จัดโชว์ให้กับลูกชายสามเพลงต่อเนื่องเลย
เออก็สิขึ้นฮอด
สลับในค่ำคืนโชว์ที่ผ่านมา
เว้าไปความซื่อเฮานี่ล่ะ
และที่สำคัญนะครับเมื่อวานเนี่ยก็มี
คันว่าบ่ขึ้นฮอดมันก็สิบ่แม่นแม่นบ่
ช่างแต่งหน้า ให้ด้วยนะครับหล่อเหลา
คันเว้าซื่อปานนั้นก็
บอกเลยแล้วก็สวมชุดสูทใหม่พ่อบอยก็ดูแลทุกขั้นตอนนะครับอันนี้พ่อบอยก็มาดูแล
ให้แล้วนะน้องบอย
มาสังเกตนะครับขั้นตอนของการแต่งหน้าของลูกชายอย่างแบบติดตามตามติดเลยนะครับหลังจากนั้นก็สวมชุดก็ไป ดูบรรยากาศในช่วงของการถ่ายภาพนะครับหลังจากที่ใส่สูทเสร็จนะครับพ่อบอยก็ต้องดูแลนะครับในทุกช็อตเหมือนกันดูแลท่านะครับ
มื้อนี้เขาบ่ได้ไปหาบอสแกเลยบอสสอง พี่น้องไปสั่งในเพจเอาเด้อ
สุดยอดจริงๆสำหรับพ่อบอยนะครับดูแลลูกชายช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงเลยสำหรับน้องกาฟิลนะครับ
มื้อนี้มีซ้อมโชว์ให้เศร้าโปแล้วล่ะเมื่อวานนี่อ้ายบดปาก ยาสีฟันคือขาดส่วนน้องลูกยังบ่ทันได้เฮ็ดบ้านเด้อครับยังบ่ทันได้ให้มีบ้านครับผมพี่น้องติดตามเพจลูกไปก่อนท่านผู้ใดแบบ ใจดีมีเมตตาอยากให้กำลังใจน้องก็ติดต่อแม่นมอาร์ตไปโหลดก็ได้ ครับติดต่อแม่นมอาร์ตไปโหลดก็ได้แม่นมอาร์ตก็สิเฮ็ดรายละเอียด ให้ลูกซุมือ นะครับแม่นมอาร์ตนี่ แม่นมอาร์ตพ่อลุงอาร์ต
มันเดือนเดือนปิดพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยอายตก ไปไปกลับมาถึงไปที่ตา ละเมอปล่อยนานยังกันใจตาย รักมัวควายหายแค่เราบอกไปเอ็นหา มอหนึ่ง อยากขอขอเป็นที่ เพื่อใจเพื่อน้องอา ลา ไปบ้านเดินก่อนน้ำไปมองป่ายังไม่เห็นตัวนั้นอายผู้คอยไม่มีจอยตาไปยัง ดอกมันคงไม่ลงไอ้อยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเดียวได้นอนอยู่แค่นั้นเล็กตาแข็งตาจะดูตาไปพูดในกันแค่ของสายใจ นักแก่หัวใจอยู่ที่ไหนน้องคนรักเราที่ทางตู้ข่าวข่าวแค่ไก่ก็ ไม่แล้วที่ที่หนึ่งคือหมอหนึ่งหมอเดียว สุดท้ายได้กับแล้วที่ได้เธอคือมา ปากกับตาแบบแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะลงสัญญาแต่ใจให้เธอดูมา มีชายคนหนึ่งอยากเธอฝันนอนสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมา ทางทางแม่ของอา แก่ ตอนหน้าใจหมด เจ้าห้องนอนลบกาหนึ่งคือก่อนกับตลอดต่อเจ้า คือใส่ลาไปนะคือตัวตายอายา ผู้บอกยังจำเป็นจะต้องให้อายตาย คือก่อนเจ้าตายตายอยากเสียตายอยากแห้งอยู่ใส่ท้องกำแพงอายเก่า อยากเฝ้า มันเดือนจะเดือนพ่อสอนไหนมันเดือนจะเดือนพ่อสอนไหนจะนักมันใจได้บ่เดือนตำแหน่งก็มาก็แพ้ใครมีเจ้า อยู่เอาบ่เพียงไปอ่ะใจหนึ่งนะสองคำเงินถ้าตั้งแม่จะได้ยินบอกว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อาย